สวัสดีค่ะ พี่แอมนะคะ วันนี้พี่แอมพามาเที่ยวร้านนะคะ พี่แอมพามาอัปเดตร้านนะคะ ตอนนี้ร้านหมวกกันน็อคของเราเนี่ยได้เพิ่มพื้นที่นะคะ เป็นคูหาสองคูหาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสะดวกมาก็เข้าประตูไหนก็ได้นะคะ มีทางเข้าให้สองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่แอมจะพามาดูร้านตรงฝั่งนี้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย เข้ามาก็จะเจอหมวกกันน็อกนะคะ หลากหลายแบรนด์นะคะ ทั้งบิมโบล่านะคะ งานของซุดงานของเอนโซนะคะ งานของอาวันนะคะ ของเรามีหลากหลายแบรนด์นะคะ คุณลูกค้า งานเซนโซพิทบูนะคะ งานของเซนนะคะ ของเราก็มีนะคะ งาน เค วาย ที ค่ะ นี่พี่แอมพามาดูร้าน อันนี้แค่ปีกฝั่งเดียวนะคะ ของเรามีงานหลายฝั่งมากๆนะคะ สนใจหมวกกันน็อกนะคะ แบบไหนแบรนด์ใดนะคะ เรามีไซส์ครบเลยนะคะ แล้วก็จะเข้ามาอีกหนึ่งฝั่งนะคะ งานวินเทจ งานเรโทรนะคะ งานสไตล์ racing ของเรามีครบเลยนะคะ นี่เดี๋ยวพี่แอมพามาก็จะเจอหมวกกันน็อกนะคะ มากกว่า หนึ่งพัน ใบหรือมากเกือบเกือบพันใบนะคะ ที่เรามีให้คุณลูกค้านะคะ อะไรชิวแต่งนะคะ นี่นะคะ เราเข้ามาน้ำจะทำความสะอาดหมวกยกคางานเปิดหน้าอุ้ยงานแบบเยอะมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเข้ามาสัมผัสมาช้อปปิ้งนะคะ กันที่ร้านได้เลยนะคะอ้อร้านพี่แอมนะคะ มีสต็อกแน่นๆแบบนี้ให้เลยนะคะ อาจจะดูแล้วปวดหัวไปนิดนึงนะ แต่ว่าพี่แอมจะพามาดูร้านพี่แอมนะคะ นี่นี่นี่พาไปดูกันเลย งาน เอ็น เอช เค นะคะ คุณลูกค้า อย่างที่พี่แอมบอกนะคะ ของเรามีหลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ มาไม่ถูก โทรสอบถามเส้นทางนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง แปด ห้า แปด หก ห้า นะคะ สต็อกแน่นๆแบบนี้นะอ้อเดี๋ยวพี่แอมพาไปดูหน้าร้าน บรรยากาศหน้าร้านของเราเป็นยังไงกันบ้างนะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเดินช้อปปิ้งเดินซื้อของกันอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ นี่ นี่นะคะ พี่แอมพามาดูนะคะ แบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเครื่องเราก็มีสต็อกของเราแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สต็อกแน่นๆแบบนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่า อย่าลืมนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง แปด ห้า แปด หก ห้า นะคะ ร้านบรรยากาศดีๆ บริการกันเองกาแฟอร่อยอาหารอร่อยต้องร้านหมวกกันน็อค JD Rider Helmet นะคะ ขอบคุณค่ะ